เธอมากับเราไหมพ่อเราก็มาแต่แม่ก็ตัวไม่กินแล้ว ไม่เป็นไรนะ
แล้วพ่อเป็นอะไรบ้าง
พ่อไม่เป็นอะไร
หัวขา
เอ้าลืมมันนี้
ลืมอะไร ลืม ลืมมาเคลียร์อะไร
วันต่อไป3 เดือน
นี่ เรามากินข้าวกันเลย
กิ น ไปกินข้าว ไปงาน อ้าวฉันลืมกล่องข้าวนี่
ปอยบอกไปก่อนนะ
ฉันอดกินข้าว
ปอยไปขอน้องดีกว่า
ขอน้องดีกว่าน้องขอกินข้าวหน่อยดิ
ปอยมีคนก่อนเลย
น้องขอกินด้วย
ได้กินแล้วก็สิ
โห เย็นมาก ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ ทำกันบ้านดีกว่า วันต่อไปวันที่4
ว่าก่อน
ไม่ใช่วันที่4ยังไม่ถึงเลย วันต่อไปวันที่ 5
นี่พี่ซื้อหอย 135เลย เพิ่มตังค์กูใหม่เนี่ย
กิน แล้วก็กินข้าวดิ
แล้วเรื่องทอง
เลยกินข้าว
อ่ะรีสอร์ทเธอที่ฉันให้เธอ
103 32 3ทอนมาดิไม่เห็นจะทอน รีบทอน ให้ทับนานนี้ทำนาย วันต่อมาเลย
ว่าแล้วมาไม่กินยาตอนนอนล่ะมากินตอนเนี้ย
เฮ้ยวันต่อมา
โอ๊ย
เธอไป
เขากำลังถ่ายวิดีโอ
วันต่อมาอะไร บอกกูหน่อยดิ
โอ้โหหัวบังเต็มจอ
ไม่ได้ของตัวเองอยู่ไหน
ไม่มันเล็กกลับไปเลย
ไม่ต้องก็คนละเครื่องแล้วไง
ว่าหนูได้เกมไม่ได้เนี่ย
ฉันลืมกล่องข้าวนี่
อะไร
แต่ว่าหนูได้เกมไม่ได้เนี่ย
ไม่ต้องก็เล่นได้แล้ว
เขากำลังเล่นละครกันอยู่เลย
ไอ้วะ
ฉันมีกล่องข้าวอ้าวกล่องข้าวฉันไม่มีอะไรเลยเนี่ยฉันลืม
พ อแล้ว วันต่อมา เยอะแยะเชิญ
กล่องข้าว
เยอะแยะเชิญเลยวันต่อมาวันต่อไป
เขาละค
วันต่อมา เราเล่นเกมกันไหมอ่ะ
รตอนไปโรงเรียนอ้าวโรงเรียนมีเล่นเกมด้วยเหรอ
แข่ง
เอาเล่นอากินน้ำแข็งหมดได้ใส่ครก
เอ้าแล้วคุณครูไม่มาไหมเล่นเกมกันก่อนถ้าคุณครูมาก็ไอ้
เดี๋ยวกาแฟ
คุณครูมาแล้วคุณครูมาแล้ว
กินน้ำแข็งหมดแล้วใส่ครกโอ้โหใครไปซื้อครกหมดเนี่ย
ไหนยังไม่ได้ขายใครเลย
ขายใครบ้าคนกินไปไม่เห็น
นะคุณครูมาแล้ว
ก็หนูยังไม่ได้ขายใครเลยโค้กมีแต่นักเรียนซื้อไปขวดเดียว
นักเรียน
เนี่ย
เออ
หยิบเอามานี่นะนักเรียน
มา ต้องสอง
เห็นไหม คุณครูบอกแล้วไงสวัสดีกันก่อน
มาหนูจะกินน้ำเขียว
อากินหมดเลย
สวัสดีค่ะคุณคร
มันจะไปเอาโค้
กินเอ๊ะ
ู
กที่ไหนกินอ๋อรอให้ซื้อมานี่
นี่ไง
วันนี้จะให้
เหมือนซื้อมาไว้ให้วากินเลย
นักเรียนเล่นเกม
มึงมันไม่ได้กินเยอะอะไรขนาดนั้นนี่มึงพูดเวอร์แล้ว
จะให้นักเรียนเล่นเกมเย้ ได้เล่นเกมแล้ว
เนี่ยของคนลงคนได้แต่ใครมาซื้อไปอยาก
คุณครูทำไมคุณครูใจดีจังเลยอ่ะ
ไหน ยังไม่ได้ข ขายใครเลยจะมา
นะ
อืม
อ้าวไม่หายไปไหนอ่ะ
ไอเพลง
มีแต่ตอนนายหยิบน้ำเปล่าไปกินสองขวดแล้ว หนูไปเก็บขวดมาทิ้ง
บ้าคกอ่ะ ให้ใคร
โค้กไม่ได้ขาย
อ้าวแล้วไปไหนใครขโมยครกเฮ้ยดูสองคนนี่ใครขโมยขนมครกมาเนี่ย
ไม่รู้หนูไม่รู้ เมื่อกี้เขามาซื้ออะไรล่ะ
ฮะ
คนปั่นจักรยานอะ
กระทิงแดงอยู่
หนูไม่รู้ละ
ไม่ได้
ป่า
แม่ฉันซื้อมาให้เธอ
เฮ้ยใครขโมยครกนั่งอยู่สองคนเนี่ย
กำลังเล่นละครตีตูดกับเพื่อน
ฮะ ใครขโมยครก ดู
เล่นเกมดีกว่า
เฮ้ยขายใครไปวะยังไม่รู้เรื่องยังเดี๋ยวมาให้แล้วนะทิ้งถังขยะหมดนะ ใครมาซื้อไป